แต่ไม่หันมาดูกล้องเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเสร็จแล้วน้องจะเป็นยังไง เสร็จแล้วนะคะ น้องคานี้มาอาบน้ำตัดขนนะคะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะคะ ไม่ใช้ยาซึม ไม่วางยาสลบนะคะ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวิน พี่ช่างรับหมดนะ น้องแมวมาอาบน้ำตัดขนสั้นนะคะ นี่ ข้อดีของขนสั้นนะคะ ก็จะช่วยลดความร้อนสะสมในร่างกายน้องนะคะ ที่ทำให้น้องหอบนั่นแหละค่ะ แล้วก็ลดความอับชื้นสาเหตุของการเป็นโรคผิวหนังนะคะ เป็นโรคผิวหนังเนาะ แล้วก็ ลดเห็บหมัดนะคะ ลดพื้นที่ที่ให้เห็บหมัดอยู่นะคะ แล้วเราก็จะเห็นง่ายด้วย แล้วก็เราก็จะแบบรักษาได้ไวนะคะ ก่อนมันจะติดเชื้อนู่นนี่นั่นนะ แล้วก็ลดขนร่วงขนพันกันด้วยนะ แล้วก็อันสุดท้ายเลยคือดูแลง่าย เป่าขนง่าย สางขนง่ายนะคะ เป่าขนก็คือแห้งไวนะคะ ไม่ต้องใช้ระยะเวลานานนะคะ นี่ น่ารักนะ อย่าดุนะ วันนี้อย่าดุกับพี่ช่างนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเสร็จแล้วน้องจะเป็นยังไง น้องน่ารักมากเลย แต่ไม่หันมาดูกล้องเลย
น้องคาเนะนะครับ น้องมีปัญหาเรื่องขนพันกันหลายจุดนะ ขนเป็นก้อนนะครับ พี่ช่างจะตัดเป็นทรงขนสั้นให้นะ เห็นไหมขนเป็นก้อนพวกนี้มันจะทำให้เก็บกับความอับชื้นไว้ มันจะมีกลิ่นอับ แล้วก็เป็นผื่นแดงผื่นคันลุกลามเป็นโรคผิวหนังได้นะครับ พี่ช่างก็จะตัดเป็นทรงขนสั้นให้ แล้วก็ดูแลตัดเล็บเช็ดหูให้นะครับ เอาพวกขี้หูสะสมพวกนี้ออกให้นะ ก็ตัดแต่งขนที่ก้นให้นะครับ เพราะว่าเวลาที่น้องอึเนี่ยมันก็จะเปื้อนบริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับ พี่ช่างก็จะตัดแต่งขนบริเวณนี้ให้เพื่อที่จะดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ พี่ช่างจะตัดแต่งขนบริเวณที่อุ้งเท้าด้วยนะครับ อันนี้เวลาที่น้องเดินเนี่ย ถ้ามันมีขนบริเวณนี้เยอะๆ น้องจะลื่นนะครับ แล้วก็เก็บกักความอับชื้นไว้ทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคันเกิดกลิ่นอับได้นะครับ พี่ช่างก็จะตัดแต่งให้นี่ อันนี้ตัดแล้วนะครับ มันก็จะได้ไม่เก็บสะสมความอับชื้นไว้ ขนบริเวณที่ตัดแต่งอีกทีนึงก็คือจะเป็นอ่าขนที่ท้องน้อยหัวนมแบบนี้นะครับ เวลาที่น้องฉี่พวกนี้มันจะได้ไม่มีน้ำฉี่สะสม จะได้ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายขึ้นด้วยครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะตัดขนสั้นให้นะครับ อันนี้เพื่อให้ดูแลง่ายนะครับ ตัดขนสั้นเหลือครึ่งเซนไว้หน้ากรงครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ ไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ
เสร็จแล้วนะคะ น้องคานี้มาอาบน้ำตัดขนนะคะ ร้านอาบน้ำตัดขน น้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะคะ ไม่ใช้ยาซึม ไม่วางยาสลบนะคะ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวิน พี่ช่างรับหมดนะ กลับบ้านได้ค่ะ เข้ากล่องเร็ว
ได้กลับบ้านได้
เข้ากล่องเร็ว เดินเข้าไป <laughs> แบบช้าช้า slow motion มาก นี่นะคะ กลับบ้านได้นะ ร้านเรามีบริการรับส่งด้วยนะคะ แต่จะมีเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ค่ารับส่งตามระยะทางนะคะ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวินพี่ช่างรับหมดนะ น่ารักมากเลย กลับบ้านได้